อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังทำอะไรอยู่คะนี่
ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้
ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ ทำยังไงคะนี่ อันนี้คืออะไรคะ
นี่หญ้า
หญ้า อ๋อ หญ้าเราเอามาสับเหรอคะ
หญ้าที่เกิดอยู่ในนาเรานี่แหละเราเอามาเกี่ยวมาแล้วก็มาสับ
อ๋อ
ใส่หญ้าเสร็จมันมีอุปกรณ์นั้นมี นี่ใส่
อันนี้คืออะไรคะ
ลำอ่อน
รำอ่อน
จะใส่เป็นชั้นๆทำเป็นชั้นๆ
อ๋อ เอามา เอามาผสมกันเหรอคะ
เอามาผสมกันเดี๋ยวค่อยคลุกเขา
อืม
เราทำปุ๋ยไนโตรเจน
อ๋อ ปุ๋ยไนโตรเจนจาก
ให้มันงามเร็ว
วัสดุธรรมชาติเนาะ อืม
ใช้หญ้าเรานี่แหละเราไม่มีขี้วัวขี้ควาย
อ๋อ ใช้หญ้ารองพื้นแล้วก็ตามด้วยรำอ่อน
แล้ว
แล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็
อันนี้คืออะไรคะ
ใช้ น้ำตาลโมลาดหรือว่ากากน้ำตาลแล้วผสมน้ำก่อน
อ๋อ นี่คือกากน้ำตาล
ผสมน้ำ
ต้องผสมน้ำก่อนใช่ไหมคะ
ผสมน้ำแล้วเรายังไม่ได้ทำจุลินทรีย์
น้ำนี้เราใช้น้ำอะไรคะ
น้ำอะไรก็ได้
อ๋อ น้ำอะไรก็ได้
เราก็ใช้ อี เอ็ม เราซื้ออี
อ๋อใช้อี
เอ็ม มาเพราะว่าเรายังไม่ได้หมักจุลินทรีย์
เอ็ม
ใช้ อี เอ็ม ไปก่อน
อืม ผสมกันใช่ไหมคะ
อ้าวทำไมไม่ออก อี เอ็ม คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ มีขาย
อ๋อ
มีขายทั่วไป แล้วก็จะ
ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ
มันเป็น อี เอ็ม ของยี่ห้อของเขาโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
แล้วยังไงต่อเอ่ย
เดี๋ยวผสมให้มันเข้ากันก่อนเพราะว่า อี เอ็ม จุลินทรีย์เนี่ยมันจะกิน กากน้ำตาลเป็นอาหารของมัน
โอ้ สีเข้มข้นเลย
แล้วเราก็จะเอาน้ำตัวนี้ไปลด ที่ลำ
อ๋อ เป็นรสที่เราเอาหญ้ากับรำ
ใช่
ผสมกันใช่ไหมคะ
ใช่
อือฮึ
นี่
มาค่ะมาดูกันค่ะ
แล้วก็ เพราะว่า
อ๋อ อันนี้คือขั้นตอน
ที่ลำอ่อนมันจะมีไนโตรเจนเยอะ
ค่ะ แล้วลำแก่ทำได้ไหมคะนี่
ลำเขียทำได้แต่ ไนโตรเจนไม่เยอะ
อ๋อ ไนโตรเจนไม่เยอะ
แล้วทำชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สอง
อ๋อ ต้องทำเป็นชั้น
ใช่มันเป็นชั้นชั้นชั้นไป
ๆ อืม
ไม่ยากทำอย่างนี้เลย พอทำเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็หมักไว้ใส่กระสอบ
ค่ะ หมักนานไหมคะ
หมักประมาณสิบห้าวัน
อ๋อ สิบห้าวัน
นำมาใช้ได้เลย
ก็ใช้ได้เลย อืม มี มีแค่หญ้า กับรำแค่นี้เหรอคะ
หญ้าลำแล้วก็
แล้วก็ อีเอ็มจุลินทรีย์เนาะ
จุลินทรีย์อี เอ็ม นั่นแหละกากน้ำตาลนั่น
กากน้ำตาลเนาะ
ก็แค่นั้นแหละก็ทำแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ทำเป็นชั้นๆชั้นๆแล้วก็คลุกเคล้าเข้าไป
ค่ะ อ๋อ ต้องทำอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นๆ
ทำจนเต็มกระมังนี่แหละ
ชั้นๆไป อ๋อ
ทำเต็มเสร็จเราก็ คลุกเคล้าอีกทีหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย
อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ได้ยุ่งยากนะทีนี้ไนโตรเจนเยอะปลูกผักงามเร็ว
อ๋อค่ะ
เราจะทำเองเพราะเราจะทำเกษตรอินทรีย์
อันนี้เราจะทำแบบปลอดสารพิษเนาะ
ไม่ให้มีสารพิษใน
ไม่ให้มีสารพิษเลย
ไร่นาเราในสวนเราไม่จะไม่เอาสารพิษเลย
อือฮึ
เราจะใช้ทำปุ๋ยทำเองปุ๋ยก็ไม่ซื้อ
ค่ะ อันนี้คือเอ่อกำลังบ่มเขานะคะ เป็นชั้นๆ มีมีหญ้าแล้วก็มีลำอ่อน มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลเนาะ กากน้ำตาลเนาะ อ๋อ ต้องเอาน้ำผสมน้ำแล้วก็มาลดแบบนี้
ใช่
อันนี้คือหญ้า
แค่นี้แหละ
หญ้า หญ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่แหละค่ะ อันนี้คือสับเนาะ
สับเอาเอง
สับเองนะคะเนี่ย
ครับถ้าไม่สับ เอามีดอิโต้นี่แหละสับ
อ๋อ มีดอิโต้เลยค่ะ <chuckles>
ถ้าขี้เกียจสับก็ไม่เป็นไรก็หมักนานๆหน่อย
อืม
ตัวนี้มันจะย่อยสลายเร็ว
อืม ถ้าเราสับนี่มันจะย่อยสลายเร็วใช่ไหมคะ
ภายสิบห้าถึงยี่สิบวันนี่แหละ
โอ้ ยอดเยี่ยมเลย
ไม่เกิน ถ้าหมักถ้าไม่สับก็ประมาณเดือน
อือฮึ
เป็นเดือน
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ
โอเค โอเคเดี๋ยวก็จะดู
ค่ะ
การผสม
ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ